แม้ว่าจะตรวจตัวอ่อนแล้วโครโมโซมปกตินะฮะก็ควรจะตรวจ Nifty Test ด้วยในช่วงที่มีการตั้งครรภ์นะฮะการตรวจโครโมโซมในตัวอ่อนนะฮะก็คือการที่เราเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตรวจวันที่ห้าของตัวอ่อนนะฮะซึ่งวันที่ห้าของตัวอ่อนเนี่ยเราก็จะตรวจตัวที่เรียกว่าเป็นเซลล์ที่จะกลายไปเป็นรกในอนาคตนะฮะซึ่งเราไม่สามารถที่จะตรวจตัวเด็ก โดยตรงได้นะฮะแล้วก็การที่ตรวจเซลล์ที่เป็นโรคในอนาคตเนี่ยเราสามารถตรวจประมาณสัก สี่ถึงห้า เซลล์แค่นั้นเองซึ่งเป็นตัวแทนของตัวเด็กทั้งหมดนะฮะหลังจากที่ได้ผลว่าปกติแล้วแล้วเราก็ใส่เข้าไปในมดลูกแล้วก็ตั้งครรภ์ต่อไปแล้วเนี่ยเราก็ต้อง สร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยการตรวจ Nifty Test ก็คือการตรวจเลือดของแม่เพื่อดูเซลล์ของลูกในเลือดแม่เนี่ยนะฮะว่าตัวอ่อนที่เราตรวจตอนที่เป็นตัวอ่อนนะฮะว่าปกติแล้วเนี่ยพอตั้งครรภ์ไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเด็กคนนั้นเนี่ยปกติหรือเปล่านะฮะแม้ว่าจะตรวจตัวอ่อนแล้วโครโมโซมปกตินะฮะก็ควรจะตรวจ Nifty Test ด้วยในช่วงที่มีการตั้งครรภ์นะฮะ
มีลูกไม่ยากกับ iBaby